และในวันนี้นะคะที่จังหวัดสงขลาก็มีการจัดพิธีมอบปฏิทินหลวงค่ะ จังหวัดสงขลาได้จัดพิธีมอบปฏิทินหลวงพุทธศักราช 2569 พระราชทานเนื่องในโอกาสความสุขปีใหม่ค่ะ วันนี้ที่บริเวณห้องโถงชั้นหนึ่งศาลากลางจังหวัดสงขลาอำเภอเมืองจังหวัดสงขลานายรัชศาสตร์ชิดชูผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเป็นประธานในพิธีมอบปฏิทินหลวงพุทธศักราช 2569 พระราชทานสำหรับความสุขปีใหม่เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้แก่พันเอกธีรพันธ์แพรเรืองหัวหน้าสำนักงานจังหวัดสงขลาและนางศศิเพ็ญละไม้พันธ์วัฒนธรรมจังหวัดสงขลาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานปฏิทินหลวงพุทธศักราช 2569 สำหรับความสุขปีใหม่โดยสำนักพระราชวังได้จัดพิธีมอบปฏิทินหลวงเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้แก่กระทรวงมหาดไทยส่วนราชการหน่วยงานรัฐวิสาหกิจและภาคเอกชนเมื่อวันที่ 7 มกราคม 2569 โดยมีพลอากาศตรีสุพิชัยสุนทรบูระ รองเลขาธิการพระราชวังเป็นประธานเพื่อมอบหมายให้กระทรวงมหาดไทยดำเนินการในการแจกจ่ายปฏิทินหลวงแก่ผู้ว่าราชการจังหวัดจังหวัดละ1เล่มและข้าราชการในจังหวัดจังหวัดละ2เล่ม
สำหรับปฏิทินหลวงพุทธศักราช 2569 เป็นสมุดปกหนังสือเป็นสมุดปกหนังสีเหลืองครับซึ่งเป็นสีประจำวัน พระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประทับตราพระปรมาภิไธยย่อวปรพร้อมข้อความปฏิทินหลวงพุทธศักราช 2569 พระราชทานสำหรับความสุขปีใหม่ภายในประกอบด้วยเนื้อหาสำคัญอาทิพระปฐมบรมราชโองการปีและศักราชตามจันทรคตินิยมแบบไทยประกาศสงกรานต์กาลโยกวันสำคัญต่างๆอาทิวันพระราชสมภพของพระมหากษัตริย์สมเด็จพระราชินีพระบรมวงศานุวงศ์วันสำคัญของประเทศที่มีสัมพันธไมตรีกับประเทศไทยตลอดจนวันสำคัญทางศาสนา